ฝนมันตกฝนมันตก ถึงแล้ว กิโยมิสึอ๋อมุมนี้มุมนี้ มุมนี้ดีกว่าในตรอกตั้งเยอะถ่ายทำไมตรอก อ่าอ่า สวยงามอ้าว ห้ามถ่ายรูป อ่า เยี่ยม อ่าเข้าไปยืนหน่อย
ยกศาลา
ฮะ จะยกศาลาเลยเหรอ ยกไงดีวะ อ่ะยกยัง อีเกือบแล้วเกือบแล้วเอาเอายกแล้ว เอาอ่ะ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วห้าร้อยเยนสองคนไม่ใช่สองคนพันหนึ่งถ้าเขาอยู่ในวัดแล้วเป็นทางเดินเข้าวัด ขอเชิญ เอ๊ ใช่ ไหนชมสิ่ง ไปอยู่แล้ว อ่ะมานี่ นี่ ใหญ่โต อ๋อ น้ำเข้า อ๋อแค่ถอดรองเท้าแต่ถอดรองเท้าก็จะ มืดอันไหนชมด้านด้านนอก มุมเดิม เกียวโตทาวเวอร์ อ๋อมุมนู้นแค่นี้เองไม่คุณดูในวิดีโอนึงไหน ไม่ถอดรองเท้าขึ้นไม่ต้องโยนเหรียญเลย เหรอ เดี๋ยวจะมาทำบุญหน่อย เราเข้ามาอยู่ในโบสถ์แล้ว เข้ามาอยู่ในโบสถ์ นะอ่ะ นั่งให้เรียบร้อยเขาบอกนั่งให้เรียบร้อยแล้วก็แตะเหนือเส้นนะเหนือเส้นนะเบาๆหนึ่งทีอ่า วางคืน ยอดเยี่ยมมาก
หลับนะคะ สายที่สอง สายที่สอง
คุณนินทนาเข้าไปแล้ว อ่าคุณนินทนาจะเลือกสายไหน ยอดเยี่ยมสายสุขภาพ อ่าเยี่ยม ดีล้างกระบวยคืนเขาด้วยมีมารยาท นี่นี่เป็นทั้งหมด อ่าตามลงมา